เอาครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้เข้ามาหนึ่งสองสามสี่นะ เดี๋ยวขอแชร์หน้าจอแล้วก็ แชร์หน้าจอแล้วก็แจ้งคะแนนนะครับ อ่าตอนนี้เห็นหน้าจอไหม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
เห็นนะครับ มีสอบวันที่ยี่สิบหกนะครับ แล้วก็ให้แก้ตัว นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ ก็สุธีนี้ ได้สิบนะครับแล้วมาแก้ใหม่ก็ได้สิบเจ็ดนะจุฑาภรณ์ ได้ยี่สิบเอ็ดจิตตนันได้ยี่สิบสี่ทานทิพย์ยี่สิบสามสิทธินันยี่สิบ พิชากร ปาริชาติ เบญจมาศ นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะโอเคนะครับ คงทราบแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าอยากจะได้ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวครูก็จะแคปหน้าจอไปให้ ครับแคปหน้าจอไปให้ นะครับ ไปวางในโปรแกรม ไลน์ นะครับ ห้องสองหนึ่ง เข้ามากี่คนแล้วครับเก้าคน อีกสองนาทีครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เก้านาที ครับ เอานะครับ ก็ เริ่มชี้แจงกิจกรรมนะครับเดี๋ยวนักเรียนต้องใช้เวลาส่วนหนึ่งนะครับไปทำกิจกรรม กิจกรรมที่สามนะครับวันนี้ <coughs> นะครับนักเรียนเข้ามาที่เว็บเพจตัวนี้ก็ได้นะครับ คลิกโดยตรงก็ไปเลยนะครับกิจกรรม ที่สามนะนี่ครูเข้ามาในฐานะของนักเรียนนะครับ เป็นการแก้ปัญหาด้วย Python นะครับ แต่ครั้งนี้ ยังไม่ ยังไม่ได้ฝึกนะครับการแก้ปัญหาด้วย Python นะครับ ฝึกการ ติดตั้งโปรแกรมก่อนนะครับติดตั้งโปรแกรมแล้วก็วิธีการใช้เบื้องต้นนะครับ ก็นักเรียนไปดู ไปดูคลิปนะครับคลิปนี้ก็คือคลิปในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ใช้เวลาเก้านาทีครับซึ่งครูก็เพิ่งทำเองนะครับทำเมื่อกี้เนี่ยนะครับก่อนหน้าที่จะมาไลฟ์สดนะครับ เสร็จแล้วเมื่อนักเรียนทำกิจกรรมแล้วปุ๊บเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเมื่อทำกิจกรรมได้ถูกต้องแล้วเนี่ยให้นักเรียนแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอแล้วก็ แล้วก็เก็บเอาไว้นะฮะแล้วก็มาส่งตรงนี้นะครับ วิธีการส่งก็คือไปเพิ่มหรือสร้างนะครับไปเพิ่มหรือสร้าง นะครับแล้วก็มาที่ไฟล์นะฮะไฟล์นะที่เก็บ นะครับแล้วก็ไปหาตำแหน่งที่เก็บอยู่ในเครื่องนะครับ ว่าเก็บอยู่ที่ไหนก็ไปเบราว์มา ซึ่งนี่มันเป็นคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งที่เก็บมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ในโทรศัพท์มือถือนี่ก็ก็จะเป็นอีกจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เมื่อหาเจอแล้วปุ๊บก็คลิกนะครับ Open แล้วก็ส่งเข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะ นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวดูสักนิดหนึ่งครับนะคลิปกิจกรรมที่สาม นะ ครูแสดงในมุมมองของการใช้สมาร์ทโฟนนะครับ
ครับสวัสดีครับนักเรียนครับ
เพื่อให้เรานั้นได้เข้าใจนะครับ
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมนะครับ
นะ นะครับนี่คลิป
นะครับ
ติดตั้งโปรแกรม
ครับ
แล้วก็ฝึกการเขียนโปรแกรมนะครับ
อ้าววักกันนี้ก็ได้ครับ
อ่า
ที่นี่ก็ได้
อ่าแล้วก็
ครับแล้วก็จะเก็บไว้ที่นี่
เราได้
หรือจะสร้าง
หน้าจอ
ให้เราเป็น save as นะครับ
หน้าจอสุดท้ายก็ ประมาณนี้นะครับ
save as เบอร์สามนะครับสมมุตินะครับ
เนี่ยครับ ให้ให้แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ไว้ด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยแล้วก็บันทึกเฟรมนี้ไว้ด้วย แคปหน้าจอแล้วก็จะได้ภาพแบบนี้ครับนะภาพแบบนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับเพิ่มหรือสร้างแล้วก็ส่งนะครับ นี่งานงานชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นการฝึกการใช้โปรแกรมเบื้องต้นนะครับ หาเครื่องของบางคนอาจจะมีปัญหาได้เช่นเมมมันไม่พอเมมอะไรแบบนี้นะครับก็ให้ให้เคลียร์นะครับ เคลียร์เคลียร์ cache เคลียร์อะไรให้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอเนี่ยมันจะ ซ้อนๆกันเป็นชั้นเกินไปนะครับ เข้ามาแค่นี้นะครับไม่เป็นไรนะครับใครเข้ามาหลังก็ไปดูไปดูคลิปย้อนหลังกันแล้วกันนะครับแต่ว่าใครเข้ามาแล้วก็เช็คชื่อให้นะ ครับเช็คชื่อให้ก่อน อันนี้ชื่อของใครครับเนี่ย N I C E เนี่ย ใครครับ
วันวิวาห์ค่ะครู
วันวิวาหรือเปลี่ยนชื่อให้มันนั่นหน่อยนะ เปลี่ยนชื่อให้มันไม่ให้มันสื่อด้วยนะครับพอดีเวลาครูเก็บไปแล้วบางทีครูจำไม่ได้นะว่าเป็นใคร มีคนเข้ามาใหม่อีกนะครับ วันวิวานะครับเดี๋ยวจะเช็คชื่อไว้ มสองครั้งที่สี่ ทั้งสองห้องมีติด รายวิชาวิทยาการคำนวณแล้วก็ออกแบบไหมครับตอนอยู่มหนึ่ง ใครที่อยู่ในห้องนี้ที่ที่ที่ติดศูนย์อยู่มีมีไหมครับ มีไหม ใครที่ติดศูนย์อยู่นะครับครูสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วนะครับเว็บไซต์สำหรับการแก้ศูนย์แก้รอโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ อ่านะครับครูพิมพ์ไว้ในกล่องข้อความนะ นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะแชร์ไว้ในในห้องด้วย พันใครติดศูนย์วิชาใดนะครับไม่ต้องมาสอบถามครูนะครับไม่ต้องมาของานนะ ครูพิมพ์ไว้ในในเว็บการสอบแก้ตัวแล้วนะครับก็เข้าไปที่นั่นได้เลยนะครับ วันนี้ก็ไป ไปดูคลิปนะครับที่สาธิตไปแล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ส่งแคปหน้าจอมานะครับง่ายๆนะครับใช้เวลาประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เสร็จนะครับ พันเวลาที่เหลือก็น่าจะพอทันนะครับ บางคนเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังกันแล้วกันนะใครที่เข้ามาหลังนะครับไม่ทันครูก็ไม่ต้องไปพูดซ้ำเลยนะ นะครับ มีอะไรสงสัยไหมเบญจมาศ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
บุญยิสามีไหมครับ มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะห้องสองมีเข้ามากี่คนเข้ามาสองคนเองเหรอราวีวัน ห้องสองนี่ เข้ามาน้อยมากนะครับเนี่ยติดศูนย์กันระนาวเลยนะครับ อ้าวไม่เป็นไรนะให้ไปดูก็ให้ไปดูคลิปแล้วก็ทำกิจกรรมกันแล้วกันนะครับ พอดีครูก็ไม่สบายนะยังอยู่โรงพยาบาลนะครับยังน่าจะอยู่อีกหลายวันนะครับ ก็ ขอบใจมากนะครับที่ได้เข้ามาห้องเรียนในวันนี้นะครับแล้วก็กลับไปทำกิจกรรมนะ ถ้าไม่มีอะไรก็ครูก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับสงสัยอะไรก็ให้สอบถามผ่านไลน์กลุ่มนะครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี